เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะคะ ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆกับตัวเล็กๆกันอยู่ไหน ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆอยู่นี่ค่ะ ตัวเล็กๆอยู่นี่ค่ะ ตัวเล็กๆขี้อ้อนอ่ะ ขี้อ้อนอ่ะ เจ้าอะไร จะกินขนมเหรอ อ๋อ มานอนกับมาม่า ตัวเล็กๆก็ขี้อ้อนจังเลย ตัวเล็กๆก็ขี้อ้อนจังเลย แม่นบ่ แม่นบ่ เป็นตัวเล็กๆขี้อ้อนไหมลูก ตัวเล็กๆก็ขี้อ้อนจังเลย ตัวเล็กๆขี้อ้อนจังเลยค่ะ ฮ้องแมวๆแล้วนอนละบาดนี้ นอนตักมาม่าหลับเป็นตาย ฮะ นอนตักแม่หลับเป็นตายเลยแม่นบ่ โอ้ย มันอยากนอนนำแม่นี่หว่า อยากนอนนำมาม่า ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนก แม่นบ่ แม่นบ่ ได้ยินเสียงนกแม่นบ่ เดี๋ยวไปเอาขากล้องแม่มา อยู่ไหนวะ ขากล้องมาม่า ขากล้องอีแม่อยู่ไส โอ้ย เอาขากล้องมาให้แน่ ขากล้องมาให้แน่ บ่เตรียมตัวก็เป็นสิล่ะ คนบ่เตรียมตัวก็เป็นสิล่ะ เป็นตะกุกตะกักจังสิล่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนี่ล่ะ หนูหันหน้ามาให้มาม่าดูหน่อย หันหน้ามาให้แม่ดูดิเนี่ย ว่าหันหน้ามาเบิ่งเนี่ย ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว หันหน้ามา หันหน้ามา นอนลง นอนลง นอน ตึง ตึงลงนี่ ตึง เอา ตึงลง ตึงลงลูก ตึงลง หันหน้ามาแน่ติล่ะ กระดึกหาง กระดึก กระดึกอยู่น่ะ กระดึกหาง กระดึก กระดึกเนี่ย หันหน้ามาสิคะ หันหน้ามาก่อน หันแต่หลังใส่เถอะเย็น ซิดนีย์ ซิดนีย์ โอ้ ซิดนีย์ โอ้ ซิดนีย์ หันหน้ามาแล้ว <laughs> ฮู้จักซื่อตอนนี้ โอ้ย หน้าเหี้ยมคัก แมวซิดนีย์ค่ะ แมวซิดนีย์เก็บมาจากถังขยะค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคุณนายไปเลย ตอนนี้กลายเป็นคุณนายไปเลยค่ะ นอนก็ต้องมีคนนวดนะคะ โอ้โห น้องแมวกรงทอง ดู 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 ดูแกว่งหาง แกว่งหาง แกว่งตูด <laughs> โอ้ย นอนหลับตา นอนตาบ่หลับ หลับไหนดูดิ ดูตาดิ หลับอยู่บ่ตาน่ะ สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีพี่น้อง <laughs> อุ้ย นอนสบายเลย นอนสบายเลยนะคะ คุณแมวขา คุณแมว คุณแมว คุณนาย อ่อนให้เย็น คุณนายคะ คุณนายกินข้าวกับอะไรคะ <laughs> คุณนายกินข้าวกับอะไรคะ ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจเด้อ เขามาเบิ่งน้องแมวขี้อ้อนสาวตุ้ม หล่อนชื่อว่าซิดนีย์ ซิดนีย์เมืองหลวงของออสเตรเลียนะพี่น้อง หล่อนอยู่บ้านผู้เดียว สาวตุ้มไปทำงาน เลิกงานมาเธอก็งอแง โอ้ย บางหนึ่งหันวันผีเข้า ตบหน้าเจ้าของปัวปัวอยู่ ว่ามันผีเข้าตบหน้าเจ้าของตะวัดผ้าม่าน ขึ้นอู่หน้าง่ำหน้างอ ข่วนกัดไปทั่ว โอ้ย ว่าเป็นผีเข้า เป็นอิหยังว่าซั่นดอก สาเหตุก็คือ สาวตุ้มบ่กอดเธอ สาวตุ้มเลิกงานมาแล้ว สาวตุ้มก็ล่วงเฮ็ดแนวกินเนาะ หิวข้าว เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ล้างถ้วยล้างจานละ โอ้ย เธอสะบัดสะบิ่ง เธอเครียดหลาย เธอบ่กินฮอดข้าว สาวตุ้มกินข้าวแล้ว สาวตุ้มก็เลยมานั่งเปาะลงนี่ เธอก็ย่างก้อยๆ มา ย่างก้อยๆ มา เธอก็มานอนป๊อกลงนี่เด้ เจ๊ทิพย์ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้ม บ้านตําแยเด้อนะคะ เจ๊ทิพย์จ้า ขอความกรุณาไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้สาวตุ้มหน่อยนะคะ เพราะว่าสาวตุ้มยังไม่คุ้นชินกับชื่อเจ๊ทิพย์เนาะ คิดว่าเรายังไม่เป็นอะไรต่อกันเนาะ ค่ะ นอนหลับสบายเลย แต่ว่าถ้าได้ยินเสียงรบกวนหล่อนก็จะเงยหน้าขึ้นมามอง นั่นน่ะ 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 อ้อนอ้อนเจ๊ทิพย์ขา แมวสาวตุ้ม เก็บมาจากถังขยะ เขาเอาไปทิ้ง เขาเอาไปทิ้งทั้งกรงด้วยนะคะ เธอก็ร้องโอดครวญอยู่ตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มเนาะ ลูกสาวสาวตุ้มก็เลยว่าแมวอะไรมันร้องจังเลยแม่ ไปดูซี่ว่าซั่น โอ๊ย ไปดูซี่ว่าซั่น ก็เลยไปดู ไปดูแล้วก็ เห็นเธออยู่ในกรงเนาะ เห็นเธออยู่ในกรง ทีนี้ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เธอก็ร้องตะปบกงตะปบกงนะคะ ก็รออยู่ครึ่งชั่วโมง ไม่เห็นว่าจะมีใครมา เธอก็ร้องจนเสียงเธอแห้งเนาะ ไปละ ไปไหน ไปหากินข้าวบ่ คุณนะ เธอก็ร้องจนเสียงแหบเนาะ ลูกสาวสาวตุ้มก็เลยเอาเธอกลับมาบ้าน ตื่นเช้ามาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนาะ กลัวว่าเขาประกาศหาแมวหายแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจเนาะ แล้วตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็พาไปหาหมอ พอพาไปหาหมอมันก็มีชิปเนาะ ติดอยู่ที่ต้นคอมัน ก็ได้ชื่อพ่อชื่อแม่มันมา ชื่อเจ้าของมันมา ทั้งและเบอร์โทรศัพท์ ส่วนแมวนี่ก็ชื่อซิดนีย์ มีวัคซีนครบแล้ว ทำหมันแล้วนะคะ เป็นแมวตัวเมีย เสร็จแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าจะเลี้ยงต่อก็เลี้ยง แต่ถ้าไม่เลี้ยงก็รีบเอาไป เอาไปให้ใครก็เอาไป แต่อย่าเอาไปปล่อยทิ้ง หรือว่าจะเอาไปไว้สถานรับเลี้ยงสัตว์ก็ได้ เพราะว่าถ้ามันคุ้นชินกับเราแล้วเนี่ย มันโดนปล่อยทิ้งอีก มันจะตรอมใจ มันจะใจสลายเนาะ ลูกสาวสาวตุ้มก็เลยบอกว่าแม่เก็บไว้ได้ไหมอ่ะ จริงๆสาวตุ้มบ้านหลังเล็กไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงหรอกเพราะว่าเอามาแล้วก็มีปัญหาเนอะมันไม่มีปัญหาหรอกมันมีบ้านมันแคบอีกอย่างสาวตุ้มไม่ชอบขนแมวแต่ว่าแมวตัวนี้ขนเธอก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ว มันก็คือเหมือนกับว่า สงสารมันอะด้วยความสงสารก็เลยอ่ะรับเลี้ยงก็รับเลี้ยง ไปไหนลูก ก็เลยรับเลี้ยงเอาไว้เป็นหนึ่งในสมาชิกไปคุณแล้วไปใส่ละอ๋อไปห้องน้ำกินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ฉี่ส่วนกรงฉี่ของเธอนี่ก็จะเป็นกระบะฉี่กระบะหนึ่งแล้วก็กระบะเยี่ยวกระบะหนึ่งกระบะถ่ายกระบะหนึ่งเธอไม่ถ่ายรวมกันฉี่กับขี้เธอไม่ทำรวมกันเธอทำแยกตอนนั้นเอาที่ขี้ที่เดียวมาเธอฉี่ไม่ขี้ในกระบะอยู่แต่ฉี่เธอฉี่ไปทั่วก็เลยจำเป็นต้องไปซื้อกระบะอีกอันนึงมาให้หล่อนหล่อนก็เลยขี้เป็นที่เป็นทางก่อนหน้านั้นก็จะฉี่ไปทั่วแต่ว่าอายุ6 ขวบแล้วนะคะฉี่อีกแล้วเหรอลูกไปนี่เปของเธอเนาะไปไหนแล้วเวลาเธอจะข่วนเธอก็ไปข่วนนู่นไปข่วนไอ้พรมในครัวเธอไม่ข่วนโซฟาก็ดีไปอย่างหนึ่งเพราะว่าสาวตุ้มยังไม่มีที่ข่วนให้เธอนั่นไหนอะเอาไปไหนแล้วหนูแม่ผีเข่าเธอบอก <laughs> ไปไหนแล้วเข้าห้องแล้วเหรอออกมาแม่มานอนหมานี่มาซิตี้โอ้ยไปพุ่นล่ะสิมาซ้ำบ่บัดนี้มาเลยหนูนอนกับมาม่าไหมเนาะแมวผีบ้าแมวเธอห้องร้ายจนว่าเส้นหลอดลมเธอแตกคิดว่าเธอเสียงใหญ่ปกติแมวนี่มันต้องเป็นเสียงน้อยๆเนาะจังสตาหักบาเธอเสียงใหญ่เพราะว่าเธอไห้หลายมื้อนั้นน่ะหลอดลมเธอแตก <laughs> หลอดเสียงเธอแตกเข้าตู้นั่นเปิดตู้นี่เด้เปิดตู้ก็เป็นได้เพิ่นน่ะ ออกมาลูก หนูออกมานี่มาทำไม มานอนกับมาม่านี่มา มานอนวะ แลนเป็นแมวเป็นแมวแมวเป็นวอก็เป็นได้เนาะ ปกติแมวก็สิย่างซ่าๆเนาะอันนี้เธอแลนเดี๋ยว เธอเห็นหนู มาเร็วมาเร็ว <laughs> เป็นบ้าเลยน่ะ แมวเป็นบ้าแต่ ออกมาลูกมา เต้นขยะขยะไปสิได้แล้วไปสะไดแล้วแมว แมวจ๋า แมวไปสะไดแล้ว โอ้ยเนาะ มันไปแล้วอ่ะมันไม่ออกมาเลย สาวตุ้มก็ไม่ได้ลุกตามเลยเนาะ ถ่ายทอดสดแมวขี้อ้อนมาสันแมวหนีเข้าห้องไปแล้วไม่ได้อ้อนแล้วนะ แมวขี้อ้อนแมวขี้อ้อน ไปสิได้ล่ะ โอ้ยไปสิได้แล้วบัดนี้แมวจ๋า แมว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  แมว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  มาสิลูกออกมา มา เป็นวอเตะ หืม เป็นอะไร เป็นบ้าขึ้นใดบุพี่น้อง บางหนึ่งหันคือนอน เล่นดีๆอยู่ ไปกัดสายไฟเขาเขาตีเด้อ มานี่สิลูกมา หนูมาลูกมา มานอนเร็วๆมานอนกับมาม่านี่มา เพราะวันนี้เธอคึกเธอเป็นอย่างวะเธอคือคึกแท้ ว่าอยู่บ่เศร้า ขึ้นเตียงพูดแล้ว ขึ้นเตียงพูดแล้ว เดินไปทั่วไต่ไปทั่ว ไต่ไปทั่วไต่ขึ้นไต่ลง ไต่ขึ้นไต่ลงไต่ขึ้นไต่ลง มานี่เร็ว กินดูแท้เย็น มันเสียงกินข้าว กอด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 อยู่ เสียงกินอาหาร กินอาหารเม็ด สาวตุ้มให้กิน ตับบดไปแล้วบางหนึ่งหัน มานี่ก็ ให้กินอาหารเม็ด กินหลายมันสิอ้วน จะนอนก็จะให้นอนแล้วล่ะ แมวน้อย บ่น้อยเด้อ6 ปีแล้ว แม่จ๋าน่ะ แมวจ๋าแมวจ๋า เห็นแต่ข้างหลังดุมๆน่ะสาวตุ้มบ่ไปหาเธอให้เธอกิน ให้เธอกินเธอกินแล้วๆเธอก็สิมา เธอก็สิมานอนตักสาวตุ้มถ้าเบิ่งโลด กินน้ำ มุมอาหารของเธอน่ะ เป็นอีหยังคือแล่นแท้มื้อนี้หึ บ่อยู่บ่เซา บ่อยู่บ่เซา ไปไสแล้ว ไม่เอา บ่มาเล่นสาวตุ้มก็สิเซาแล้วมันบ่มา